กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไว้แล้วค่ะว่าเบรกนี้เราจะมาพูดคุยถึงหนังสือเล่มนี้กันนี่แพทย์แผน
ค่ะ
อืม
จีนต้านโรคนะคะ
อืม
ค่ะ
เมื่อกี้คุณจิ๊บก็เพิ่งบอกไปว่าตอนนี้แบบกระแสแผนจีนมาแรงมากๆเลย
มาแรงมากค่ะตอนนี้นะคะหลายคนค่ะที่ประสบปัญหาจากโอเคป่วยเป็นโรคนู้นโรคนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
หลายคนก็เลือกที่จะรักษาทางเลือกนั่นก็คือว่าเริ่มที่จะไม่ไปโรงพยาบาลหาคุณหมอป่กติแล้วเริ่มที่จะ
อืม ใช
ค่ะ
มาทางแพทย์แผนจีน
อืม
มาลองตุ๋นยารักษา
อืม
อืม
ด้วยสมุนไพรดูซึ่งเทรนด์ตอนนี้เป็นที่นิยมมากด้วย
ใช่แต่ละ ค่ะ อืมแต่ว่าหลายๆ
ค่ะ
อืม
คนบอกว่าเอ้ยไม่รู้จริงๆว่าแต่ละชนิดเนี่ยรักษาอะไรได้บ้างช่วย
อ่
อืม
เรื่องอะไรได้บ้างบอกเลย
า อืม
ยาจีนเนี่ยนะคะเวลาเราเข้าไปซื้อเนี่ยคือต้องสั่งให้เป็น
ค่ะ
ต้องเรียกให้เป็นนะคะแล้วบอกเลยว่ามันหายจริงๆเพราะว่าอย่างตัวสนีเนี่ยคือแม่เนี่ยก็รับอิทธิพลจากอาม่ามาอีกทีหนึ่งอาม่าเคยต้มให้กินต้องหรือต้องทำอย่างนี้นะต้มให้ลูกกินนะอ่าแม่ก็มาสอนเราอีกทีแต่ไอ้ครั้นที่เราเนี่ยเป็นรุ่นเล็กลงมาอีกจะไปซื้อเองก็ยังยังไงอยู่
เออ อืม เออ ค่ะ เออ ไม่รู้แล้วรุ่น
อืม
เออ
เราไม่รู้แล้วนะคะดังนั้นต้องถามคนรู้ดีกว่านะคะคนที่แปลหนังสือเล่มนี้นั่นเองค่ะคุณชาญธนประกอบค่ะ
ถูกต้อง ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่
ค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ละเล่มที่แปลนี่ขอบอกเลยนะคะว่าหนาเป็นปึ้งทุกเล่มเลยเก่ง
อืม
เออ
มากค่ะ
ทุกเล่มเนี่ยคุณชาญเลือกเองหรือเปล่าคะที่จะแปล
ขอบคุณครับ คืองี้ครับ ทางสำนักพิมพ์เนี่ย
อืม
จะเสนอมา
ค่ะ
ว่าจะแปลเล่มนี้เนี่ยเหมาะไหม
อืม
อืม
แล้วก็จะรับไหม
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะขอเปิดดูคร่าวๆ
ค่ะ
อืม
นะฮะ หวังว่ามันจะเป็นหนังสือที่มีประโยชน์ก็
อืม
อืม
คิดจะพิจารณาไว้ครับ
ค่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
การที่เลือกรับที่จะแปลเล่มนี้เพราะอะไรคะ
ผมเห็นว่าหนังสือที่เกี่ยวกับแพทย์แผนจีนเนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยที่เป็นกิจลักษณะจริงๆเนี่ยน้อยมาก
ค่ะ
อืม
อืม
น้อยจริงค่ะ
น้อยมากครับ หาซื้อได้ยาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีผู้รู้เขียนไว้บ้างเนี่ยจากประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของตนเองนะหรือแม้ท่านจะเชี่ยวชาญแต่ก็เฉพาะด้าน
ค่ะ
ค่ะ
แต่หนังสือเล่มนี้แตกต่าง
อืม
หนังสือเล่มนี้เนี่ยทุกเนื้อหาที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย
ค่ะ
คือระดับปรมาจารย์ของจีน
อือ
อืม
ที่ได้รับการยกย่องจากรัฐบาลจีนว่าเป็นแพทย์แห่งชาติ
หือ
ค่ะ
แล้วก็คัดเอาสิ่งที่ท่านเชี่ยวชาญที่สุด
อืม
ค่ะ
ตำรับที่ท่านเห็นว่าดีที่สุดเอามาใส่ไว้ในหนังสือเล่มนี้
อืม
มันจึงเป็นหนังสือหายากเล่มหนึ่งนะฮะ
อืม
โอ
โอ้โ
ครับ
อืม
้ใครเป็นสุดยอดปรมาจารย์เชี่ยวชาญเรื่องไหนเอาคนนั้นมาแล้วเอา
ห
ครับผม
ทั้งหมดมารวมไว้ในหนังสือเล่มนี้
ครับผม
สุด
นะคะ
อืม
ยอดเลยจริงๆค่ะ
อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยก็อาจจะประกอบไปด้วยยาแผนไทยมีการนวดบ้าง
อืม
อืมอืม
มีการดัด
อืมค่ะ
ร่างบ้างแต่แผนจีนเนี่ยองค์ประกอบรวมๆแล้วเขามีอะไรบ้างคะ
องค์ประกอบรวมนะฮะของแพทย์แผนจีนเนี่ยมันมาจากการคล้อยตามธรรมชาติ
ค่ะ
และมองสุขภาพแบบองค์รวม
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
องค์รวมอันนี้จะต้องคล้อยตามธรรมชาติเช่นกันเพราะฉะนั้นจะพูดถึงเรื่องของปัญจธาตุ
ค่ะ อืม
นะฮะ
อืม
ก็มีเช่นดินน้ำนะฮะไฟ
ค่ะ
ทองนะฮะ
ค่ะ
พวกคล้ายๆกับของเราเนี่ยน้ำลมไฟนะฮะแต่ของ
ค่ะ
อ๋อ
ของของของจีนนี้มีห้าธาตุ
เป็นทอง
เพิ่มทอง
ที่เขาบอกว่าคนเราสร้างมาจากอะตอมทุกชิ้นส่วนของเราคืออะตอมรวมกันเกิดมาจากธรรมชาติ
คือ yes ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาคนเราแบบดีที่สุดคือใช้ธรรมชาติรักษาเหมือนกัน
ใช่ครับใช้ธรรมชาติ
อ
ทีนี้เนี่ยื
ม
เราเจ็บไข้ได้ป่วยมาจากสองปัจจัย
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจัยหนึ่งเนี่ยขาดสมดุลข้างใน
อืม
นะฮะ
อืม
อันนี้เราต้องทำให้มันสมดุล
อืม
ค่ะ
สุขภาพก็จะกลับมา
อืม
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือปัจจัยจากภายนอกที่เราเรียกว่าเชื้อโรค
ค่ะ
ค่ะ
นะหรือโรคพฤติกรรมที่ปัจจุบันเราเป็นกันนะฮะ
อืม
อืม
เราก็สามารถที่จะเสริมข้อบกพร่อง
อืม
หรือว่าอะไรที่มันเป็นส่วนเกินเราก็ทำให้มันหายไปซะ
อืม
ค่ะ
สุขภาพมันก็กลับมาสมดุลเหมือนเดิม
อืม
อืม
ค่ะ
นี่คือหลักใหญ่สุดของของแพทย์แผนจีน
ค่ะ
นะฮะปกติแล้วแพทย์แผนจีนเนี่ยใช้อาหารการกินคือโภชนาการเป็นหลัก
ค่ะ
อืม
อืม
เพื่อบำรุงสุขภาพ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะนอกจากว่าเป็นโรคเป็นภัยจริงๆถึงจะใช้ตัวยา
ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าอย่างนั้นขอถามดีกว่าค่ะคุณชาญคะไหนๆก็แปลแล้ว
ค่ะ
ครับ
มีแบบชื่อยาหรือแผงยาประเภทไหนไหมคะที่แบบเอ้ยอันเนี้ยคุณชาญชอบเองแล้วก็ได้ลองนำไปใช้ดูจากหนังสือเล่มนี้
หนังสือเล่มนี้เนี่ยได้รวมไว้หลายตำรับนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งคนที่เอามารวบรวมไว้เนี่ยก็เห็นแล้วว่าแม้นคุณจะนำไปใช้เอง
อืม
ค่ะ
นะฮะก็ไม่เป็นอันตราย
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ในความเห็นของผู้แปลแล้วเนี่ยผมคิดว่าการใช้ตัวยาเนี่ยยังคงต้องผ่านผู้ชำนาญการ
ค่ะ
อืม
ก็คือตัวแพทย์เองนะครับ
อืม
ส่วนที่ตะกี้เกริ่นไว้ว่าเป็นเกี่ยวกับโภชนะบำบัดทั่วๆไปที่จริงอาหารการกินของเราทุกวันไม่ว่าจะเป็นหัวผักกาดใช้เท้า
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเก๋ากี้ที่คุณพบบ่อยๆเม็ด
อืม
ค่ะ
แดงๆนะฮะ
ค่ะ
อืม
หรือพุทราจีนอ่าง
ค่ะ
อืม
จ้อนะฮะพวกนี้เนี่ยผมทานบ่อยนะฮะ
อืม
อืม
ตัวผมทานบ่อยส่วนกายบริหารอะไรต่างๆในหนังสือเล่มนี้มีเยอะมาก
ค่ะ
นะที่เราทำได้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
อืม
อืม
ก็อยากจะบอกกับมนุษย์ออฟฟิศทั้งหลายหรือว่าท่านผู้สูงอายุที่
ค่ะ
คิดว่าออกกำลังกายอย่างอื่นไม่ได้
อืม
ค่ะ
ผมก็อยากจะขอแนะนำว่าใช้แกว่งแขนทุกวันจะ
ค่ะ
อ่
อ๋อใช่
ดีที่สุด
า
อ่
หนูเคย
เนี่ยเรา
า
เห็น
ได้ยิน
แกว่งแขน
เออเวลาเวลาที่เราไปประเทศจีนเนี่ยไปทำงานที่จีนบ่อยมากก็จะเห็นอาม่า
คนจีนเนี่ยจะเห็นเขาแกว่งแขนตลอด
แล้วก็ดึงหู
นะฮะ
อืม
หูมันมีจุดทั้งร่างกาย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะจุดลมปราณต่างๆเนี่ย
อ๋อ
มันจะไปรวมอยู่ที่หู
ใช่เนี่ยพี่ปอน
อืม
ที่มือ
เขาทำอย่างนี้จริงๆอย่างนี้
นะฮะครับ
เหรอคะเหรอ
อย่างนี้
ครับ
ดังนั้นเวลาคุณพ่อคุณแม่ดึงหูนี่ขอบคุณค่ะ
อืม
นวดให้นวด
<laughs> คนละดึงคนละดึงอันนั้นดึงเกเร
เอาคนละดึงอ๋อโอเค
เออแต่เขาบอกว่ามีวิธีแกว่งแขนแกว่งแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงหู
ค่ะ อ่
ครับครับ
เหมือนเป็นแบบลมปราณคนจีนเขา
า ค่ะ
ใช่ครับ
เชื่ออย่างนั้น
เขาเขาให้ลมปราณเนี่ยมันเดินได้สะดวกทั่วร่างกายก็จะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีโรคภัย
อ
ค่
ครับผม
นี่
ื
ะอ่ะนอกจากนี้เนี่ยในหนังสือเล่มนี้เนี่ยยังมีเกร็ดเคล็ดลับน้อยๆนะคะ
ม
เมื่อกี้ดิฉันได้เปิดมาอ่านเนี่ย เช่นว่าหลังจากที่อาบน้ำเนี่ยอย่าไปนั่งตากพัดลมนะไม่ดีป่วยง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
อืม
คือขณะที่เราอาบน้ำเนี่ยนะฮะรูขุมขนผิวหนึ่งผิวหนังของเราชื้น
ค่ะ
ค่ะ
สองก็คือรูขุมขนมันเปิด
ค่ะ
อืม
นะฮะในขณะนี้เนี่ยถ้าเรารบรับเอาลมข้างนอกเข้าไปเนี่ยหรือไปเป่าพัดลมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โอกาสง่ายที่สุดก็คือเป็นหวัดไงล่ะครับ
เป็นหวัด
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ จริงๆเรื่องแพทย์แผนจีนเนี่ยเขาจะพูดถึงความเย็นความร้อนใน
อ๋อ
ถูกต้องครับยินหยาง
ร่างกายใช่ไหมคะ ค่ะอันนี้เนี่ยสำคัญยังไงแล้วเราจะทำให้ร่างกายของเราสมดุลด้วยหยินหยางยังไงบ้างคะ
ครับ คือปกติเนี่ยร่างกายเนี่ยรักรักษาสมดุลของตัวเองไว้อย่างดีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะฮะร่างกายของเราคือแพทย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
อืม
ยาฝรั่งหรือยาจีนก็ตามที่เราทานเข้าไปนี่นะฮะ ถ้าเป็นยาฝรั่งมันไประงับอาการ
ค่ะ
อืม
แต่โรคคุณหายได้เนี่ยด้วยตัวคุณเองนะครับ
อ
อืม
ด้วยภูมิต้านทาน
ืม
ที่แกว่งแขนตะกี้บอกเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ไม่ใช่สรรพคุณมาจากการแกว่งแขนโดยที่ไม่รู้อะไร
ค่ะ
ผมเคยคุยกับหมอแผนปัจจุบันนะฮะท่านบอกว่าการแกว่งแขนเนี่ยมันจะเป็นการออกกำลังกายให้กับ
ค่ะ
ต่อมน้ำเหลืองที่มีมากอยู่ตรงบริวารบริเวณรักแร้
ใต้รักแร
นะทั้ง
อืม
อ๋อ
สองข้าง
้
ใช่
อืม
รักแร้ของ
ค่ะ
ต่อมน้ำเหลืองคนเราไม่ไม่เหมือนเลือดนะครับไม่มีปั๊มมาปั๊ม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสขยับตัวน้อยมาก
อืม
ค่ะ
การแกว่งแขนของเราเนี่ยมันทำให้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันไหลเวียน
ค่ะ
อืม
มันเพิ่มภูมิต้านทานขึ้น
อืม
อ๋
อ
อ๋
มานะครับผม
ืม
อ
ครับ
อโอเคดังนั้นมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คะคือเราไม่ต้องไปมียกเวทไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น
อืมอืม
อยากสุขภาพดีเอาแค่สุขภาพก่อนแค่แกว่งแขน
อืม ค่ะ
แกว่งแขนแล้วก็สูดหายใจลึก
อืม อืม
ค่ะ
ๆการ แพทย์ของจีนเนี่ยนะฮะกายบริหารทุกท่าคุณไปอ่านในหนังสือเล่มนี้ก็จะพบว่า
ค่ะ อืม
พูดถึงการกำหนดลมหายใจเข้าออกทั้งสิ้น
อืม
ค่ะ
นะฮะคือวัตถุประสงค์ก็คือรับออกซิเจนเข้าไปเพื่อให้
อืม
ค่ะ
เลือดเนี่ยมันมีออกซิเจน ในปริมาณที่เหมาะสม
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับ จีนเนี่ยรู้เรื่องนี้มาตั้งเป็นหลายพันปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแอโรบิก ของตะวันตกหรือที่เราเล่นกันอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
ก็เน้นเรื่องการหายใจเช่นกัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ใครลอกเลียนใครก็ดูจากประวัติศาสตร์ก็
เออ
อาจจะต่างคนต่างคิดก็ได้นะครับ
ค่ะอืม
อืม
แล้วแต่
แล้วแต่
ก็
แต่จริงๆ
แล้วแต่
สองพันห้าร้อยป
แล้วการที่เราหายใจ
ี
เอ๊ะ
หายใจอ่ะหายใจเคยเคยครั้งหนึ่งที่นั่งสมาธิแล้วลองนับลมหายใจดูคุณเชื่อไหมว่านั่งสมาธิแล้วนับลมหายใจเข้าออกนับหนึ่งเข้าออกนับสองอย่างเงี้ย
อืม อืม
ประมาณสักประมาณแปดร้อยทีเหนื่อยแล้วนะคะ
อืม
อืม
อื
หนูแบบหอบ
อืม
ม
เลยแบบเฮ้ยเหมือนวิ่งมาทำไมเหมือนหน้ามืด
เหนื่อยนับหรือว่า
เออ
เออ
เหนื่อยร่างกายหอบ
เออเดี๋ยวที่จริงทำได้
หายใจเยอะมันคือแบบ
เออ
หมด
เหมือนการออกกำลังกายอ่ะ
ใช่ คืออย่างที่จริงคนจีนเนี่ยก็จะถือตั้งแต่เรื่องการดื่มน้ำและ
อืม
ครับผม
ดื่มเย็นมากเกินไปก็ไม่ดีร้อนมากเกิน
ครับ ครับ
เออไม่ให้
ไปก็ไม่ดี
ครับ
ดื่มน้ำเย็น
คือจะเป็นอย่างนั้นคือเหมือนแบบเหมือนอย่างที่พี่ปอนกับเอ่อ
ใช่ครับ
คุณชาญบอกว่าเป็นเรื่องหยินหยางโดยเฉพาะคือถ้าลมเราดี
ครับ ครับ
ธาตุดีทุกอย่างในร่างกายมันก็ดีไป
อืม
ถูกต้องครับ
ด้วย
ใช่
ถูกต้องครับ
อืม
เนี่ยมีอีกอันนึงอยู่ๆเปิดขึ้นมาค่ะคุณชาญ